สอนอัพ skill มากิสองนะครับเท่าที่พี่รู้นะว่าควรจะอัพท่าไหนก่อนอะไรยังไงนะมากิสองพี่ก็พอร้อยนะครับ
王者の勝利に疑いの余地はない。
แต่ว่าไม่ได้เล่นนานแล้ว เดี๋ยวมารำลึกความหลังกัน แล้วก็สอนเท่าที่รู้นะ เอาเป็นแนวทางไปอัพแล้วกันเนาะ อันนี้เป็นแถวแรกนะครับ อันนี้เลี้ยงแล้วม้วนต่อ อันนี้ต้องอัพนะครับ ม้วนแล้วกลับมา hook shot เนี่ยตอนว่างไม่ชวน ไม่ว่างอะชวน ท่านี้ถ้าเกิดว่าเอ่อเราโซโล่บ่อยควรจะมีนะครับ อย่างเงี้ยถ้าไอ้ท่านี้ก็ควรจะมีนะ เอาไว้ทำแต้มเองนะครับ แล้วมันเอ่อหลุดบ่อยแล้ว hook ได้บ่อยด้วยนะครับ ท่าท่าเมื่อกี้ก็ควรจะมีนะครับ จะได้มีความหลากหลายในการทำแต้มนะ เท่ากับว่าแถวแรกเนี่ยเผลอๆต้องอัพเต็มหรือเปล่าเดี๋ยวดูให้ นี่หลอก dunk สับสองแล้วไง หลอก dunk ulti ควรจะมีนะ แถวเนี้ยควรจะมีทั้งแถวเลย แต่ถ้าเราเอ่ออัพ ulti จนถึง ulti เกมลุกมาแล้ว มันจะมีท่านี้ถึงจะใช้ได้นะครับ แต่ถ้าเราอัพมาเฉยๆอ่ะ อัพท่านี้ไปเฉยๆ แต่ยังไม่อัพ ulti เกมลุกนะครับ ก็ยังใช้ท่านี้ไม่ได้นะครับ ถ้าเราจะอัพท่านี้ก็ต้องมี ulti เกมลุกก่อน เท่ากับว่ามากิร่างสองเนี่ยทั้งแถวเนี่ยควรจะอัพถึงท่านี้เลย ท่านี้ควรจะอัพนะครับ แต่ถ้ามี ulti เกมลุกแล้วท่านี้ก็ดีครับ ก็ได้ใช้อยู่อันเนี้ย แต่ว่าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะ เพราะว่าใช้ท่า layup ธรรมดาเป็นสับสามก็ได้นะครับ ก็เหมือนกัน คล้ายๆกัน อันนี้ก็เอาไว้หลอกแบบบางคนตกไม่เป็นท่าเมื่อกี้ ส่วน ulti เกมลุกมันก็จะเป็นอัน กลไกใหม่ราชาแห่งการจู่โจม ต้องอัพถึงอันนี้เลยนะครับ ถึงจะใช้ ulti เกมลุกได้ เยอะเลยนะ ulti กว่าจะแบบใช้ได้อะ โอ้เท่ากับว่ามากิจะมาเล่นไอโซเนี่ยแบบครบครบเครื่องอะ ulti ต้องเยอะเลยนะเนี่ย อันนี้ ulti เกมรับ อันนี้ยังไม่ต้องก็ได้ แต่ว่าท่านี้ต้องมีอ่ะ อันนี้คือจริงๆท่านี้จะมีก็ได้ไม่มีก็ได้นะ แต่ถ้า ulti เราเหลือ พอเรากด ulti ไม่ว่าจะสับสามหรือว่าจะเลหนึ่งแบบหลอกหลอกแล้วเลขึ้นไปแล้วกด ulti ส่งมันจะใช้ได้นะ แต่ถ้าไม่อัพท่านี้มันจะไม่สามารถใช้ได้เมื่อนายใช้ ulti สับสามแล้วจะส่งไม่ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าเอ่อเรายังไม่อัพก็ได้ท่าเมื่อกี้ก็คือแค่กดเนี่ยท่านี้ยังไม่ต้องอัพก็ได้ อันนี้ก็แค่แบบกด ulti เกมลุกแล้วก็กด ulti ส่งได้ ซึ่งมันเปลือง ulti อยู่ใช้สอง ulti ใช้อสทั้ง ulti เกมลุกและเกมรับนะครับ ก็ ยังไม่ต้องก็ได้แต่ว่า อันนี้ต้องมีนะครับ เป็นราชาแห่งการจู่โจมอันเนี้ย อันนี้ต้องมี ก็คือจะเล่นมากิเป็นไอโซได้ต้องอัพถึงอันนี้เลยอะ ไม่งั้นมันทื่อเกินไปนะครับ ทำไม ulti ส่งไม่ค่อยออกครับ มากิมันห้ามกดเบิ้ลครับ มันต้องกดเป็นจังหวะของมัน ห้ามกดเกินอ่ะ อ่า ไปแถวที่สองกัน แถวที่สองจะเป็นของสายยิง อันนี้หลอกส่งแล้วยิงไม่ได้ใช้ แต่ว่าท่าแรกของมันได้ใช้ อันนี้ขอบอลแล้วฮุก อันนี้ได้ใช้อยู่นะ อันนี้ ulti ขอบอลฮุก อันนี้ อันนี้ก็ ก็ได้ใช้ แต่จริงๆแล้วว่า เอาไปพวกสับสามใต้แป้นสับสองหลอกส่งอ่ะ น่าจะคุ้มกว่า ส่วนใหญ่มันเล่นง่ายกว่าไง แต่ว่า ulti แบบเมื่อกี้ก็ดี แต่แต่มันจะไปตามคนนะครับ อันนี้ อันเนี้ย เพื่อนเราส่งมาจากฝั่งไหน มันจะไป hook shot ฝั่งนั้นนะครับ อันเนี้ย พี่เลือกทางไม่เป็นตอนเล่นอ่ะ เพื่อนอยู่ซ้ายอย่างเงี้ย อย่างบอทอยู่ซ้ายแล้วกด ulti แล้วมันจะ hook ทางซ้ายอ่ะ เพื่อนอยู่ตรงไหนมันจะ hook ทางนั้นนะ เพื่อนอยู่ใต้แป้นมันจะ hook เข้าไปในแป้นอ่ะ ถ้างบไม่เหลือก็ อัพแค่นี้ก็ได้นะครับ เนี่ยเนี่ยเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงแล้ว hook อะไรเงี้ย แค่นี้ก็ได้ ถ้างบไม่เหลือ แต่ว่าอันแรกต้องมีนะ แถวแรกเนี่ย skill อัน แถวแรกต้องมีถึงที่บอกเลย มันถึงจะมีความหลากหลายในการเล่นเยอะนะครับ ถ้ามี ulti เกมรุกก็เอาท่านี้ด้วยก็ได้ครับ มันก็จะเยอะขึ้น แต่ถ้างบน้อยก็มาถึงแค่ท่านี้ก็พอนะ อันเนี้ย แถวแรกนะครับ อันนี้ steal steal ยังไม่ต้องก็ได้นะครับ ถ้าใครงบน้อยนะ ไปเอาท่าแถวแรกให้ไปถึงที่พี่บอกก่อน อันนี้ตบใต้แป้น อันนี้ต้องมี ulti เกมรับก่อนนะครับ มันถึงจะมีให้นะ กด ulti แล้วตบมันจะยึดบอลมาเลย อันนี้ก็ยังไม่ต้องก็ได้นะครับ มากิหลักๆ มันก็จะมีซับหนึ่งซับสองใต้แป้นนะครับ แล้วก็หลอกส่งอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็สับสามทำแต้ม ก็คือจังหวะสามในการ layup อ่ะ ก็คือต้องอัพจนถึง ulti ขั้นบุกก่อน แล้วก็จะมีแบบเลี้ยงเลี้ยงธรรมดาไปข้างหน้า เลี้ยงแล้วหมุนตัวใช่ไหม แล้วก็เลี้ยงแล้วไปซ้ายแล้วก็มาขวา อันนี้ก็คือของพรสวรรค์แถวแรกต้องมีนะ มันถึงจะเล่นแล้วมีมิติในการทำแต้มได้เยอะนะครับ อันนี้ต้องมีนะอันเนี้ย เลี้ยงแล้ว layup ตอนไหนก็ได้นะ จะเป็นการ cancel animation เป็น layup อะไรเงี้ย อันนี้ต้องมีนะ ซับหนึ่งซับสองนะสำคัญมากนะครับ อันนี้สับสามที่บอกนะครับ ต้องมี ulti เกมรุกก่อนนะ ถึงจะใช้ได้อันเนี้ยเป็นจังหวะสาม อันนี้ต้องอัพเต็มจนถึงอันนี้เลยนะ ถ้าเรามี ulti เกมรุกแล้วนะครับ ส่วนอันอื่นก็ค่อยไปไล่อัพเอาก็ได้นะ แต่อันนี้เยอะใช้เยอะอยู่นะ จนถึงแบบ ulti เกมรุกอันเนี้ย ไม่ใช่อันนี้ อันนี้ อันนี้ เนี่ยเยอะนะ ก็สำหรับมากีสองก็ประมาณนี้แล้วกัน ส่วนอันนี้ก็คือการส่งแล้ว alley-oop ได้นะครับ อันนี้นะ แต่ถ้าไม่อัพเนี่ย มันจะส่งได้แค่ quick dunk นะครับ ไม่สามารถใช้ท่าที่เป็น alley-oop ใต้แป้นแบบนี้ได้นะ คือ ulti ส่งแล้วมันไม่ alley-oop เอาง่ายๆ แต่ถ้าเราอัพอันนี้มันก็จะส่งแล้ว alley-oop ได้นะครับ ก็เลือกเอาว่าจำเป็นไหม ถ้าพอเหลือก็ควรจะมีอันนี้นะ เพราะบางคนมันเล่นอาคังิมันมาหลอกแบบสับสองจังหวะ ก็ต้อง alley-oop ก่อนแล้วค่อย dunk แต่ส่วนใหญ่ก็ต้อง quick dunk อ่ะ มันถึงจะดีกว่า เวลาสับสองอ่ะ ไอ้พวกที่แบบโดนหลอกไปแล้วมันมาตบทันไง อืม แต่ถ้าไปกับเพื่อนอ่ะไม่สำคัญหรอกเพื่อน quick dunk กันอยู่แล้วมั้ง คุยกันได้ใช่ไหมอืม ก็ประมาณนี้มากิไม่มีอะไร ยากก็ skill ประมาณนี้ไม่มีอะไรให้เลือกทางด้วย ควรจะมีที่บอกเลยนะครับ ถึงจะเล่นแล้วดีอ่ะครบทุกท่าอะไรอย่างเงี้ย
王者の勝利に疑いの余地はない。
ไม่อย่างนั้นจะเล่นยากนะครับ